สวัสดีครับผม ผมตาลนะฮะอัครพัฒน์ตั้งตรงจิต ผู้ก่อตั้งกิจการห้างหุ้นส่วนจำกัดจิตประพัฒน์นะฮะผู้ผลิตยาดมสมุนไพรตราเฌอเอม แต่ก็ไม่ได้มีแค่ยาดมนะครับ มีอีกหลากหลายเลยทั้งยาดมพิมเสนน้ำยาหมองยาน้ำมันเหลืองนะครับ ก็ วันนี้อยากจะใช้โอกาสออกมา ขอบคุณนะครับผู้ที่ติดตามซีรีส์ของเราซีรีส์ที่เป็นหนังไวรัลที่ชื่อว่าคิดไม่ออกนะครับ จริงๆทำออกมาถึง ห้า ตอนนะครับ ก็จะมีความยาวต่างๆกันตั้งแต่ ห้า นาทีถึง เก้า นาทีนะครับ โดยพล็อตหลักของเรื่องนะครับก็คือเป็นความพยายามของบริษัทโฆษณานะครับที่สมมุติขึ้นมานะไม่มีอยู่จริงนะครับ พยายามที่จะ สร้างสรรค์ครีเอทีฟ งานครีเอทีฟมาเพื่อที่จะนำมาเสนอให้กับบริษัทของผม เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเฌอเอมเนี่ยเป็นที่รู้จักของทุกๆคนครับ ความบ้าบอของไวรัลของผมเนี่ยมันคือเป็นการประชดประชันตัวเองครับ แล้วก็ดันไปชื่นชมคู่แข่งเล็กๆน้อยๆครับ พร้อมกับมุกล้อเลียนหนังโฆษณาและวงการโฆษณาที่แทรกกันอยู่เป็นระยะระยะครับ
ทำงานเต็มที่ทุกครั้ง ทุกการประชุม ได้พรีเซนเตอร์แบบ Big Magnet ไม่เคยย่อท้อ ล่อกับมันทุกโจทย์ที่ยาก อันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องของพนักงานบริษัทที่อยากจะลาออกจากบริษัท เอะอาจจะลาออก เอะอาจจะลาออก พอเจอยาดมปุ๊บ ดมเข้าไป สดชื่น แม่งคิดได้ว่าภาระแม่งเยอะ แม่งไม่ออก
เนี่ยคานไลออน ชัวร์
มีคนทำแล้วพี่ อยากพาเจ้านายไปคาน แต่นายดันเกือบต้องขึ้นศาล
ชวนชื่นตั้งมากี่สิบปีแล้วคุณรู้ไหม แล้วคุณมีสิทธิ์อะไรปล่อยคลิปชื่อพ่อผมพัวพันกับสินค้าคุณว่าคลิปแป้งคนดูเป็นล้าน แหม ดมชวนชื่น ดม ดมนี่ชื่อพ่อผมคุณรู้ไหม
รู้จักครับ
รู้จักแต่คุณไม่มีสิทธิ์จะไปเอ่ยชื่อดมในสินค้าคุณ
ถ้า character link กับตัว product ได้ด้วยนะ Impact แน่นอนพี่
แล้วพอถึงตอนจบใช่ไหมพี่ก็ขึ้นซุปเปอร์ตัวโตๆใหญ่ๆเลยพี่
ขึ้นว่า
ดม ชวน ชื่น
You have to talk to my lawyer lawyer lawyer
แต่ผมก็อดรนทนไม่ได้ เพราะมันหนังโฆษณาของผม ผมก็เลยต้องได้แอบแทรกผลิตภัณฑ์ของผมเข้าไป และก็แสดงจุดเด่นต่างๆ ของผลิตภัณฑ์ของเราเข้าไปในนั้น อย่างเช่น ดมและคลายเครียด ดมและแก้หวัด ดมแล้วหอมสดชื่น ดมแล้ว ร่าเริงนะครับอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยว่าพยายามจะแทรกจุดเด่นอะไรของเราไปประมาณเนี้ยครับ
มันต้องมีคนรับผิดชอบ เข้าใจไหม โอ้ย ลูกอมไหม เนี่ยเออ
อันนั้นก็ยาดมครับพี่
เหรอ เอ้ยมันแพ็กเกจจิ้งมันเก๋ดีนะ โอ้ชื่นใจ เออกลิ่นสมุนไพรเนาะ นี่ไงนะอะไรก็ดีหมดเลย แต่ทำไมมึงคิดโฆษณาไม่ได้
ไม่ใช่แค่นั้น ย่าและยายของผมยังเป็นแฟนประจำของ product นี้ด้วย พอๆกับขวัญใจที่บริษัท โอ้โหล้วงยาก อะไรอ่ะ อ๋อ
nineteen times, man. ท่าได้ ปากไม่ได้ ปากได้ ท่าไม่ได้ What the hell is this, man? It's not a joke.
โอเคถ้างั้นผมขอยาดมอีกทีครับ มา ถ้างั้นเทคที่ยี่สิบลุย
แต่ที่เห็นได้ชัดคือเราอยากจะแอบบอกว่าเรามีสินค้าคุณภาพหลากหลายมากเลยครับที่ไม่ใช่มีแค่ยาดมอย่างเดียวถ้าไปดูใน ไวรัลของเราจะเห็นว่าเราจะเอามากองกันเต็มเลยเอาไว้ให้ดูครับผม
และนี่คือสินค้าตัวอย่างหนึ่งในลูกค้าชั้นประเสริฐเลิศสุดของเรา
ขอเวลาเราอีกนิดเพราะเราไม่ได้คิดแค่เรื่องยาดม นี่ถ้ามีแค่ยาดมอย่างเดียวนี้ได้สโลแกนแล้วนะเนี่ย
โหพี่ hard sell ไว้เปล่านี่เหยียบมาข้างๆดีกว่าตรงนี้นี่แล้วอีกสองอันเนี้ยวางนอนๆสวยๆอ่า
ไหนๆก็จะขายแล้วก็วางไปเลยนี่นี่
ถ้าจะขายตรงขนาดนี้เอาสโลแกนขึ้นเลยไหมฮะเนี่ยนี่ขึ้นมาเลยไหม
หรือบางช่วงก็มีซีนที่มีการเอาผลิตภัณฑ์เราไปกราบผู้หลักผู้ใหญ่ครับดูสิครับมันเหมาะสมมากๆเลยครับ
คิดงานเหนื่อยแทบตาย สุดท้ายไอเดียคุณยาย ได้ว่ะ เอเจนซี่ไหนต้องการครีเอทีฟร่างเล็กความดันสูงติดต่อได้เลยนะครับ
ที่สำคัญที่สุดนะครับ หนังโฆษณาของเราเนี่ยนอกจากที่จะมีแค่มุกตลกกับบริษัท โฆษณาที่พยายามที่จะแบบ create งานต่างๆขึ้นมา งานของเราคือการให้กำลังใจครับ ไวรัลของเราทุกอันจะมีการแทรกการให้กำลังใจ ผมอยากให้ทุกคนสู้ในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่อย่างไม่ท้อถอยครับ
คำว่าท้อไม่เคยออกจากปากเพราะเจ้าของ product เนี่ยเขาดีมาก
จริงๆผมก็ชื่นชมในความตั้งใจ ของทีมคุณแอมที่มีต่องานของผมมาตลอดเลยเอางี้แล้วกันผมจะรอดูไอเดียของคุณแอมกับทีมคุณแอมอีกทีหนึ่งผมว่าผมให้เวลาเพิ่มอีกสักสองสามวันดีกว่า
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่ลูกค้าเขาก็มีน้ำใจ ไอเดียก็มีทางไป ทำไมเราไม่ลุยกันหน่อยวะ
พวกเราอะ กลับไปทำบอร์ดกันที่ออฟฟิศให้คนรู้ว่าเฌอเอมอะมีดีอีกเยอะ
ซึ่งสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูไวรัลของเรานะครับและผมก็ขออวยพรนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับกับทุกๆคนที่มีความตั้งใจทำงานในงานที่ตัวเองทำนะครับอย่างไม่ย่อท้อไม่ต้องกลัวอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงก็สำเร็จแน่นอนนะครับสู้ๆนะครับพี่น้องชาวไทย สวัสดีครับ แอมครับ เอ่อ คือว่า
งานไม่ผ่านอีกแล้วสิกู
ผมชอบมากเลยครับคุณแอม
ขอบคุณมากค่ะได้เลยค่ะ
และไม่เคยเลี่ยงหลบ
ผ่านจ้า
ก็มันชื่นใจจริงๆนี่ครับผมใช้ทุกวันเลยบอกด้วยความเคารพ จะยุคอะไรก็ไม่เคยสนผมคือคนหนึ่งคนที่มียาดมในอ้อมกอดใครเป็นลมเป็นแรงขึ้นมาผมนี่แหละนะให้ยาดมช่วยตลอดอยากจะบอกอีกอย่างนะเออเฌอเอมนี่แหละเธอที่ผมดมเข้าปอดเหตุและผลมันสอดคล้องครับ เชิญลองดูหน่อยนะท่านที่เขารบ
Cut!